안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกัน เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องที่ทำเอาแฟนๆเนี่ยช็อกกันมากๆเลยในตอนนี้นะครับ สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็เกิดขึ้นจริง ๆ ด้วยนะครับ หลังจากที่มีคนเนี่ยพูดถึงเรื่องของAHYEONกันมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่น้องหายไปนะครับ ไม่มีการอัปเดต ไม่มีความเคลื่อนไหว ไม่มีใครเจอAHYEONเลย จากที่เข้าออกตึกเป็นประจำก็หายไปเลยนะครับ จนในตอนนี้เนี่ย Baby Monster ก็คือปักวันเดบิวต์อย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อย แถมยังมีการปล่อยนะครับ เหมือนเป็นรูปคอนเซปต์เนี่ยออกมาเรื่อยๆเลย ทยอยปล่อยทีละคน ทีละคน ทีละคน แฟนๆ ก็ยังคงคาดหวังรอที่จะเจอของAHYEONอยู่นะครับ แล้วก็บวกไปถึงเรื่องต่างๆ ที่มีการคาดเดาคาดการวิเคราะห์กันไป อย่างรูปที่นั่งด้านหลังที่เหลือ 6 คนเนี่ย หรือว่า 6 ที่นั่งนะครับ ก็ทำหลายๆ คนนั้นใจไม่ค่อยดี และตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวออกมานะครับ ทาง YG เนี่ยออกมาแถลงอย่างเป็นทางการเลยเกี่ยวกับเรื่องราวของAHYEON โดยได้บอกเอาไว้นะครับว่าหลังจากที่มีการปรึกษากันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นการปรึกษากันอย่างจริงจังเลยด้วย จากเหตุผลด้านสุขภาพนะครับทำให้AHYEONนั้นที่กำลังเตรียมตัวที่จะเดบิวต์ร่วมกันกับ member จาก Baby Monster เนี่ยตัดสินใจที่จะไปโฟกัสนะครับที่สุขภาพของAHYEONมากกว่านี้ พักผ่อนให้มากขึ้น แล้วก็เพื่อจะไปฟื้นฟูร่างกาย ดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่สามารถที่จะร่วมการเดบิวต์ของ Baby Monster ได้ YG ก็ได้บอกต่อด้วยว่ารู้สึกเสียใจมากๆเลย ที่ไม่สามารถจะแนะนำAHYEONนะครับในฐานะของ member จาก Baby Monster ได้ในตอนนี้ และก็บอกว่าจะพยายามดูแลแล้วก็ทุ่มเทให้สุดความสามารถเลยในการสนับสนุนนะครับการพักรักษาตัวหรือว่าการดูแลสุขภาพของAHYEONจากในเนื้อหาข่าวเนี่ยก็เหมือนว่าAHYEONนั้นเนี่ยจะยังไม่ได้ร่วมเดบิวต์กับ Baby Monster ในตอนนี้นะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการออกมาแถลงการของ YG ในครั้งนี้นั้นAHYEONเนี่ยจะยังไม่เข้าร่วมการเดบิวต์และก็จะกลับเข้ามาร่วมวงใหม่หลังจากที่สุขภาพดีขึ้นหรือเปล่า หรือว่าAHYEONเนี่ยจะออกจากวง หรือว่าออกจากโปรเจกต์นี้ไปเลยนะครับ ไม่ได้อยู่ใน YG แล้ว อันนี้เนี่ยทาง YG ยังไม่ได้แถลงลึกเข้าไปถึงขนาดนี้ แล้วก็ไม่ได้บอกเหตุผลเพิ่มเติม นอกจากปัญหาด้านสุขภาพที่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเพราะอะไรด้วยนะครับ ในตอนนี้เองเนี่ยAHYEONนะครับติดเทรนด์ Twitter หรือว่า X ขึ้นมา คนแชร์คนพูดต่อกันเนี่ยเป็นแสนๆเลย เพราะว่ารู้สึกเสียดายมากๆ และก็รู้สึกว่า YG เนี่ยทำอะไรช้าซะเหลือเกิน ปล่อยรูปของ member กับการเดบิวต์อย่างจริงจังมาแล้ว เพิ่งจะมาสรุปหรือว่ามาชี้แจงเรื่องของAHYEONในตอนนี้ และก็ยังไม่ค่อยชัดเจนแบบ 100% เท่าไหร่ด้วย มันยืดเยื้อมานานมากๆเลยนะครับ และแฟนๆ เนี่ยก็เสียดายมากๆ กับAHYEONที่ไม่ได้ร่วมเดบิวต์กับ Baby Monster เพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่เป็นตัวตึงมากเลย แล้วก็ all rounder สุดๆ นะครับ ตอนนี้เนี่ยหลายๆ คนก็คือให้กำลังใจกันเอง แล้วก็ให้กำลังใจเมนAHYEONกันด้วย ใครเนี่ยที่ติดตามเรื่องนี้กันอยู่นะครับ เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ YG เนี่ยแถลงข่าวมาก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ แต่ยังไงก็ตาม Baby Monster เนี่ยเราเชื่อว่าทุกคนนั้นก็ยังคงจำภาพAHYEONกันต่อไป ครับแล้วก็หวังว่าการกลับมาของAHYEONนั้นเนี่ยจะเป็นอะไรที่ทำให้ทุกคนนั้นดีต่อใจนะครับก็รอดูกันดีกว่าว่าหลังจากนี้เบมอนจะเดบิวต์6คนและAHYEONเนี่ยจะกลับเข้ามาร่วมด้วยไหมหรือว่าการแถลงของ YG นั้นจะเป็นการบอกแล้วว่าAHYEONเนี่ยจะไม่กลับมาร่วมกับ Baby Monster และเบมอนนั้นจะมีเพียงแค่ 6 คน รอดูรอติดตามกันต่อไปนะครับ คลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเพียงเท่านี้ครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง